เนี่ย เนี่ยผมว่าเนี่ย
ครับน้องหนูครับครับขอโทษไม่รับสายครับพอดีพี่ถ่ายข่าวอยู่ครับผม ครับผมครับ
เอามาเป็นไรรถมาติดเหรอ
ดับกลางน้ำ
อะไรนะฮะ
ดับกลางน้ำครับลุยน้ำแล้วก็ดับ
ไอ้รถลุยดับกลางน้ำเหรอ
ใช่ครับเครื่องดับกลางน้ำเลยครับ
เอามาจากตรงไหนฮะ
อ่าในซอยเนี่ยครับน้ำประมาณหัวเข่านี่แหละ
อ๋อเครื่องดับเลย
ใช่ครับผม
เลยต้องรถยกออกมาเลย
ใช่ครับยกไปเข้าศูนย์ครับ
ครับ
เริ่มมาสักสี่ห้าวันแล้วที่ มาอะไร หมดหรือยังนะ ถามข้างล่างเออหมดแล้ว รวมเรื่องว่าอยู่บ้านนะ หาหาหมอเห็นหมอเห็น หมดหมดหรือยัง หมดหรือยัง
ครับผม แล้วครับ ครับน้องหนูครับ
อ่าคือตอนนี้เนี่ยที่มีสถานการณ์อำเภอรอบนอกนะอำเภอรอบนอกก็จะมีในส่วนของอำเภอปรางกู่ นะครับอำเภออุทุมพรพิสัยอำเภอวังหิน นะครับแล้วก็อำเภอห้วยทับทันแต่ว่า ในพื้นที่เหล่านี้เนี่ย ในพื้นที่เหล่านี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ ท่วมในพื้นที่เกษตร เกษตรกรรม นะครับส่วนว่าในเรื่องของการ ท่วมบ้านเรือนจนจนตัดขาดเนี่ยก็ไม่มีนะครับสามารถที่จะเข้าออกได้ซึ่งทางท่านอำเภอต่างๆก็เฝ้าระวังรวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ไปดูแลช่วยเหลือกันอยู่